เพื่อนๆครับเพื่อนๆเคยเจอปัญหานี้หรือเปล่าครับกระจกประตูหน้าขวามันเป็นระบบออโต้ครับแต่เวลาเรากดแล้วมันไม่ขึ้นออโต้ครับกดลงก็ไม่เป็นออโต้ครับแถมบางคันนะครับเจอเวลากดกระจกขึ้นครับกระจกขึ้นปิดไม่ได้ครับมันเด้งลงขึ้นแล้วก็เด้งลงนะครับมีวิธีการแก้ปัญหาอย่างไรและสาเหตุเกิดจากอะไรนะครับวันนี้ผมมีคำแนะนำนะครับวิธีการตั้งค่าระบบกระจกประตูหน้าขวาออโต้นะครับและวิธีการแก้ปัญหาเบื้องต้นมาฝากเพื่อนๆนะครับรายละเอียดจะเป็นยังไงติดตามได้ในสวัสดีครับทุกคนผมเอ็ม ฮอนด้านะครับกับช่อง เอ็ม ฮอนด้า และสาระน่ารู้ในรถยนต์นะครับก่อนไปรับชมคลิปอย่าลืมกดกระดิ่งกดติดตามเพื่อไม่พลาดสาระดีๆในคลิปต่อไปนะครับ เราจะพูดถึงกระจกประตูหน้าขวาหรือหน้าซ้ายก็แล้วแต่นะครับที่เป็นระบบออโต้อัตโนมัตินั่นเองนะครับ ฮอนด้า มีระบบกระจกประตูอัตโนมัติมาตั้งแต่สมัยก่อนนานมาแล้วนะครับเป็น10 ปีก็มีนะครับแต่ส่วนใหญ่จะอยู่ที่ประตูหน้าขวาสังเกตที่สวิตช์กระจกนะครับจะมีเขียนคำว่าออโต้ไว้นั่นคือเป็นกระจกประตูออโต้นะครับเลื่อนขึ้นออโต้เลื่อนลงออโต้นั่นเองนะครับนั่นเองนะครับเพื่ออำนวยความสะดวกให้เรานะครับผมแต่วันนี้สิ่งที่เพื่อนๆควรรู้เกี่ยวกับสวิตช์กระจกประตูออโต้นะครับมีอยู่3อย่างเดี๋ยวบอกกันเลยนะครับอย่างที่1นะครับสวิตช์นะครับกระจกประตูออโต้นะครับมันจะมีอยู่2ตำแหน่งนะครับเพื่อนๆบอกเฮ้ยก็เห็นมันมีตำแหน่งเดียวกดขึ้นมันก็ขึ้นกดลงมันก็ลงเองอัตโนมัติเนี่ยมันจะมี2ตำแหน่งได้ไงนะครับผมเพื่อนๆลองเอามือนะครับไปสัมผัสดูนะครับและกดแค่ครึ่งเดียวไม่ต้องกดสุดนะมันจะเป็นตำแหน่งที่ไม่เป็นออโต้นั่นเองครับนะครับกดแค่ครึ่งเดียวนะฮะมันก็จะไม่เป็นออโต้อย่างเงี้ยนะมันจะไม่ลงออโต้นะครับกับอีกตำแหน่งหนึ่งถ้าเพื่อนๆกดสุดเลยนะครับมันก็จะเป็นออโต้นะครับเป็นตำแหน่งที่2นั่นเองนะครับถ้าเพื่อนๆกดนิดเดียวไม่เป็นออโต้แต่ถ้ากดสุดปุ๊บมันจะขึ้นเป็นออโต้เลยนั่นเองนะครับนี่หลายๆท่านยังไม่ทราบนะ นะครับอันที่2นะครับที่ควรรู้นะครับก็คือด้านไหนที่เป็นออโต้นะครับมันจะมีระบบป้องกันการหนีบมือนะครับผมนะครับแต่ต้องย้ำก่อนนะว่าด้านที่มีออโต้นะครับนะครับเวลามันหนีบมือนะครับเวลาเพื่อนๆกดขึ้นอย่างเงี้ยแล้วเราเอามือไปอยู่ระหว่างกระจกกระจกมันชนมือเรานะครับมันก็จะเด้งลงครับมันจะไม่หนีบเขาเรียกว่าป้องกันเซ็นเซอร์หนีบมือนั่นเองนะครับแต่ย้ำก่อนนะจะมีเฉพาะข้างที่เป็นกระจกออโต้นะครับผมเวลาเรากดขึ้นปุ๊บมีอะไรไปขวางปุ๊บพอมันโดนสิ่งที่ขวางอยู่มันก็จะเด้งลงมันจะมีระบบ safety ให้นั่นเองนะครับสิ่งที่3นะครับเมื่อไหร่ที่เราถอดขั้วแบตเตอรี่นะครับเปลี่ยนแบตหรือมีการตัดระบบไฟของตัวรถนะครับ ไอตัวกระจกประตูหน้าขวามันจะไม่เป็นออโต้นะครับเราต้องรีเซ็ตเข้าใหม่นะครับมันถึงจะกลับมาเป็นออโต้นะครับหลายๆท่านนะครับเฮ้ยรีเซ็ตยังไงว่าเอ็มนะครับเดี๋ยวติดตามกันในคลิปนะครับผมทำวิดีโอรีเซ็ตไว้ให้แล้วนะครับและนะครับ หลายๆท่านเจอปัญหานะครับก็คือบางครั้งนะครับ เอากระจกขึ้นครับมันขึ้นไม่ได้ครับแล้วมันก็เด้งลงกดขึ้นแล้วก็เด้งลงนะครับมันเกิดส่วนใหญ่เกิดจากยางร่องกระจกนะครับมันสกปรกโดนฝุ่นนะครับวิธีการแก้ไขนะครับผมก็ทำไว้ให้ในคลิปวิดีโอแล้วนะครับเดี๋ยวติดตามดูนะครับส่วนใหญ่มันเกิดจากไอ้ยางร่องกระจกมันเป็นฝุ่นครับเป็นคราบนะครับเพื่อนๆใช้สเปรย์ตัวนี้ก็ได้เพนโดหรือเอาผ้าชุบน้ำก็ได้นะครับตัวนี้แล้วก็เช็ดในร่องกระจกก็ใช้งานได้แล้วหรือถ้าเราไม่มีอุปกรณ์ก็ให้กดตำแหน่งที่เป็นแบบไม่เป็นออโต้อย่างที่ผมแจ้งเมื่อกี้นะฮะให้กดแค่ครึ่งเดียวนะครับแค่กดเนี่ยกดไปเรื่อยๆนะครับ กดขึ้นทีละหน่อยทีละหน่อยไม่ต้องไปกดสุดนะครับมันก็จะขึ้นให้ได้นะครับเป็นการแก้ไขเฉพาะหน้านั่นเองนะครับแต่หลายๆท่านนึกภาพไม่ออกครับเวลาเจอปัญหาเนี่ยเราวิธีรีเซ็ตยังไงไม่เป็นออโต้นะครับและวิธีการแก้ไขเวลากระจกมันขึ้นไม่สุดแล้วมันเด้งลงนะครับจะต้องแก้ไขยังไงผมทำคลิปวิดีโอไว้ให้แล้วนะครับเดี๋ยวไปติดตามกันในคลิปได้เลยนะครับ
เรามาดูนะครับวิธีเซตกระจกประตูนะครับเป็นออโต้นะโดยปกตินะครับกระจกออโต้นะครับผมนะครับส่วนมากของ ฮอนด้า จะอยู่ที่ประตูหน้าขวานะแต่ปัจจุบันรุ่นใหม่ๆก็มีทั้งซ้ายขวาแล้วนะครับแต่ว่าในกรณีที่เราถอดแบตเตอรี่มีการตัดระบบไฟนะครับหรือนะครับระบบมันไม่ทำงานเป็นออโต้นะครับเรามีวิธีรีเซ็ตนะจะต้องรีเซ็ตยังไงผมให้ดูก่อนนะตอนนี้ผมกดมันไม่เป็นออโต้นะครับ กดแล้วปล่อยใช่ไหมฮะ เนี่ยผมกดไม่ยอมเป็นออโต้ นะครับ วิธีรีเซ็ตไม่ยากนะครับผมให้เพื่อนๆนะครับอันดับแรกนะครับลดกระจกลงให้สุดนะครับเสร็จแล้วนะครับกดกระจกขึ้นนะครับให้สุดค้างเอาไว้เลยนะครับเนี่ยฮะดูนิ้วผมนะนิ้วผมเนี่ยกดค้างไว้ครับ อย่างนี้แหละครับให้มันขึ้นสุดค้างไว้ประมาณนัก10วินาทีนะ เสร็จแล้วนะครับเพื่อนๆพอครบ10วินาทีเพื่อนๆลองปล่อยสวิตช์กระจกนะครับแล้วลองกดดูอีกทีหนึ่งว่ามันเป็นออโต้หรือเปล่านะครับเห็นไหมฮะ ตอนนี้เป็นออโต้แล้วนะครับเห็นไหมครับ ผมกดขึ้นนะ ผมปล่อยมือได้เลยเห็นไหมฮะ นะฮะนะครับอันนี้กระจกฝืดนะครับเวลาถ้ากระจกฝืดปุ๊บเนี่ยมันจะเป็น safety ให้เรานะมันนึกว่ามีอะไรไปขวางมันก็เด้งลงนะครับอันนี้เป็นกระจกออโต้เรียบร้อยแล้วนะครับ โอเคเห็นไหมฮะนะครับ ทีนี้ในกรณีที่เราเจอปัญหานะครับ ผมกดขึ้นอย่างนี้เห็นไหมครับ ผมกดออโต้นะ กระจกเด้งลงเองครับเห็นไหมครับ กระจกเด้งลงเองครับ นะครับส่วนใหญ่นะมันเกิดจากยางร่องกระจกตัวนี้นะครับผม มันมีฝุ่นเข้าไปมันฝืดนะครับยางร่องกระจกตัวนี้นะครับผม นะครับให้หาสเปรย์เพนโดหรือสเปรย์หล่อลื่นนะครับหรือจะใช้ผ้าชุบน้ำแล้วก็แหย่เช็ดเข้าไปในร่องนี้ก็ได้นะครับผมมันก็จะทำการหล่อลื่นและมันก็จะ กลับมาใช้ได้เหมือนเดิมมันจะไม่เด้งนะครับเดี๋ยวผมจะไปเอาสเปรย์หล่อลื่นฉีดดูนะครับแล้วดูว่ามันหายหรือเปล่านะครับ เรามาดูก่อนนะครับผมอาการมันเป็นยังไงนะว่าเราเลื่อนกระจกขึ้นนะ เดี๋ยวผมจะเลื่อนกระจกออโต้ขึ้นนะครับ มันเด้งลงเห็นไหม นะครับสาเหตุเกิดจากในร่องกระจกมันฝืดนะครับ เดี๋ยวเราจะแก้ไขนะครับฉีดสเปรย์เข้าไปในร่องกระจกนะจะใช้เป็นสเปรย์เพนโดตัวนี้ก็ได้นะครับซื้อติดรถไว้ได้เลยนะครับผมจะลองฉีดเข้าไปนะ หล่อลื่นเลยนะครับ เสร็จแล้วเดี๋ยวเราลองมานะครับ ใช้งานดูอีกทีนะ ผมจะกดออโต้นะครับ เห็นไหมครับ ใช้งานได้แล้วครับสาเหตุหลักๆก็มันฝืดนะครับเจอฝุ่นเจออะไรเข้าไปนะครับมันฝืดมากๆนะครับเซ็นเซอร์มันเข้าใจว่ามีอะไรไปขวางมันอยู่นะ รุ่นนี้มันมี safety นะครับ หากเรากดออโต้นะครับแล้วมีอะไรไปขวางมันจะเด้งกลับนะครับผมลองเอามือเข้าไปนะ เห็นไหมครับ มีออโต้ ผมลองเอามือเข้าไปนะครับเห็นไหมฮะมันจะไม่ยอมหนีบครับแต่เป็นเฉพาะข้างที่เป็นออโต้อย่างเดียวนะรุ่นนี้นะครับออโต้อยู่ประตูหน้าขวานะแต่ถ้ารุ่นไหนที่มีออโต้ทั้งหน้าซ้ายขวานะครับหรือด้านหลังมันก็จะมี safety นะครับด้านที่เป็นออโต้นะครับ
เป็นยังไงบ้างครับไม่ยากใช่ไหมไปทำได้ด้วยตัวเองนะครับผมง่ายๆนะครับถ้าไม่มีอุปกรณ์ก็อย่างที่ผมแจ้งใช้ผ้าสะอาดชุบน้ำเช็ดเอาก็ได้นะครับผมเอาเป็นว่าถ้าเพื่อนๆท่านไหนมีข้อสงสัยยังไงสอบถามพูดคุยกันได้นะครับด้านล่างคลิปในช่องคอมเมนต์ผมจะอ่านทุกคำถามและตอบทุกเมนต์แน่นอนกับสาระในรถยนต์ที่นำมาฝากเพื่อนๆในวันนี้หวังว่าคงจะมีประโยชน์นะครับไม่มากก็น้อยสุดท้ายไม่ว่าม้าจะเร็วสักแค่ไหนก็ต้องแพ้ลาครับก็ลาไปก่อนสวัสดีครับ